ภิกขุทั้งหลาย พละเจ็ดประการนี้เจ็ดประการเป็นไฉน คือศรัทธาพละ วิริยะพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ สติพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ ถ้าเราดูตรงนี้นี่ เอาอะไรมาผสมกับอะไรเนี่ย มันมีที่พระศาสดาตรัส เรื่องของกำลังของความเป็นเสขะ มันจะมี ศรัทธาหิริ โอตตัปปะวิริยะปัญญา ในกุศลธรรมทั้งหลาย อย่างที่มีใน บุคคลตกน้ำเจ็ดจำพวก นะ หรือที่ตรัสในพระสูตรเรื่องของทุกขาปฏิปทากับสุขาปฏิปทา ก็จะมีกำลังของเสขะ ศรัทธาหิริโอตตัปปะ วิริยะปัญญานะ มีหิริโอตตัปปะ แทรกเข้ามา ทีนี้พละห้า ของเราที่เราทราบก็คือ ศรัทธาวิริยะ สติ สมาธิปัญญา ตัวที่แปลกไปสองก็คือสติกับสมาธิ นะ ที่ซ้ำกับกำลังของเสขะเมื่อกี้ก็คือศรัทธาวิริยะ นะแล้วก็ปัญญา แต่พอมารวมกันตรงนี้เนี่ย เจ็ดข้อเป็นศรัทธา วิริยะ หิริ โอตตัปปะ สติสมาธิปัญญา เอาสองอันมารวมกันเลย นะ ปกติพระสูตรที่เราทราบ ครั้งก่อนเนี่ย ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาจะเรียกว่าเป็นกำลังของเสขะ กำลังของผู้ที่จะเป็นอริยะผู้เป็นเสขะ และพระองค์ก็ใช้ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเป็นเครื่องวัดความเร็ว อ่าใช่อินทรีย์ห้าตอนนี้เอาสองอันเนี่ยมาบวกกัน นะ ก็เลยเป็นกำลังเจ็ดประการ นะ ถ้าเราดู ศรัทธา นะถ้าดูกำลังของเสขะศรัทธาหิริโอตตัปปะ วิริยะปัญญา นะ แล้วก็อินทรีย์ห้าก็ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อันนี้อันนี้เอาสองอันมารวมกันเป็น กำลังเจ็ดประการ ศรัทธาวิริยะหิริโอตตัปปะ สติ สมาธิปัญญา บาลีก็ใช้ ศรัทธาพลัง วิริยะพลัง หิริ โอตตัปปะ ก็สติ สมาธิ แล้วก็ปัญญา อันนี้เป็นกำลัง เจ็ดประการ ทีนี้ศรัทธาเป็นอย่างไรพระองค์บอกว่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศรัทธา คือเชื่อพระปัญญาการตรัสรู้ของตถาคตว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ นี่ก็เป็นบท สรรเสริญพระคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็ก็ย่อไว้ จนมาถึงว่าเป็นผู้จำแนกธรรม เป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้จำแนกธรรมนี้เรียกว่าศรัทธาพละ เชื่อการตรัสรู้ของตถาคตและคำสอนของตถาคต อันนี้ก็จะตรงกับศรัทธาสัมปทาในข้ออื่นๆ วิริยะพละเป็นไฉน ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปรารถนาความเพียรเพื่อละอกุศลธรรม เพื่อความถึงพร้อมแห่งกุศลธรรม ละอกุศลธรรมก็การพยาบาทเบียดเบียนถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมก็รู้ลมหายใจเข้าออกไว้สติปัฏฐานสี่ อานาปานสติ เป็นผู้มีกำลังมีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลายนี้เรียกว่าวิริยะพละ ก็อย่าทอดทิ้งลมหายใจไหม อย่าทอดทิ้งสติปัฏฐานสี่เห็นไหม ก็คือการไม่ทอดทิ้งในกุศลธรรม มีความเพียรที่จะละอกุศลถึงพร้อมในกุศล แล้วก็ไม่ทอดทิ้งกุศลทั้งหลาย หิริพละเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความละอายคือละอายต่อกายทุจริต วจีทุจริตมโนทุจริตละอายต่อการถูกต้องอกุศลธรรม นี้เรียกว่าหิริพละ เวลาอกุศลธรรมเกิดขึ้นเนี่ย ก็เลยต้องพยายามที่จะละ โอตตัปปะเป็นอย่างไร นะ พระองค์บอกว่าอริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความสะดุ้งกลัว สะดุ้งกลัวต่อกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตสะดุ้งกลัวต่อการถูกต้องอกุศลธรรมทั้งหลาย นี้เรียกว่าโอตตัปปะพละ ภิกขุทั้งหลายสติพละเป็นไฉน อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีสติ ประกอบด้วยสติเครื่องรักษาตนอย่างยิ่ง ย่อมระลึก นึกถึง แม้สิ่งที่ทำคำพูด คำที่พูดไว้นานๆได้นี้เรียกว่าสติพละ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง อันนี้ก็จะมีในพระสูตรอื่นอยู่ด้วย อันนี้ใครสามารถที่ระลึกถึงสิ่งที่ทำคำที่พูดไว้นานได้เนี่ย นะอันนี้ก็ชื่อว่าจัดว่า มีสติ สมาธิพละเป็นไฉนภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลาย เข้าถึงวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วก็ไล่ ฌานที่สอง สาม สี่ไป จนถึงจตุตฌานนี้เรียกว่าสมาธิพละ สมาธิพละก็จะเหมือนกับ สัมมาสมาธิในอริยมรรคมีองค์แปด ภิกขุทั้งหลายปัญญาพละเป็นอย่างไร อริยสาวกในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีปัญญาคือประกอบด้วยปัญญาที่กำหนด ความเกิดและความดับ เป็นอริยะชำระกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้เรียกว่าปัญญาพละ เห็นไหมในทุกๆพระสูตรเลยปัญญาที่จะ เข้าถึงความเป็นอริยะเนี่ยก็คือจะต้องเป็นปัญญาที่เห็นการเกิดการดับ สมุทัยกับนิโรธ เป็นสัจจะความจริง ปัญญาตรงนี้จะเรียกว่าปัญญาสัมปทาบ้างปัญญาสัมมโนบ้างนิพเพธิกปัญญาบ้าง คือการเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ศรัทธาพละวิริยะพละหิริพละโอตตัปปะพละ สติพละสมาธิพละปัญญาพละเป็นที่เจ็ด ภิกขุผู้มีพละด้วยพละเจ็ดประการนี้ย่อมเป็น เป็นบัณฑิตย่อมอยู่เป็นสุขพึงเลือกเฟ้นธรรมะโดยแยบคาย ย่อมเห็นอัตถะเห็นธรรมะชัดด้วยปัญญา ความหลุดพ้นแห่งจิตคือความดับ ของภิกขุนั้นย่อมมีได้เหมือนความดับแห่งประทีปฉะนั้น ต่อมาพระองค์พูดถึงทรัพย์ ทรัพย์เจ็ดประการเป็นไฉนพระองค์บอกว่าศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญา เรามีศรัทธาก็ถือว่ามีทรัพย์มีศีลก็มีทรัพย์ มีหิริโอตตัปปะก็มีทรัพย์มีสุตตะก็มีทรัพย์มีจาคะก็มีทรัพย์ มีปัญญาก็มีทรัพย์ได้หมดเลย พละห้าอินทรีย์ห้าพละเจ็ด จัดเป็นทรัพย์หมดเลยศีลสมาธิปัญญาก็จัดเป็นทรัพย์ หรือเหมือนในพระสูตรอื่นว่า ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานั้นก็จัดเป็นทรัพย์ ทรัพย์เหล่านี้มีแก่ผู้ใดเป็นหญิงหรือชายก็ตาม บัณฑิตเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่ยากจนชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าพึงประกอบศรัทธา ศีลความเลื่อมใสและการเห็นธรรม ครั้งนั้นแลมหามาตย์ของพระราชาชื่อว่าอุคคะ ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์นัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่เคยมีมา โดยเหตุที่ มิคาระเศรษฐีผู้เป็นหลาน โรหณเศรษฐีเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมากถึงเพียงนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า ดูก่อนอุคคะ ก็มิคาระเศรษฐีหลานโรหณะเศรษฐีมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมากสักเท่าไหร่ ถามตรงๆเลยนะ มีเงินเท่าไหร่เนี่ยนะ นานๆจะเห็นพระเจ้าถามอย่างนี้สักทีหนึ่ง นะ อุคคะตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมีทองแสนลิ่ม จะกล่าวไปใหญ่ถึงเงิน นะ ทองนี่มีแสนลิ่มนะ ไม่รู้ลิ่มหนึ่งนี่ ก้อนขนาดไหนนะ ในครั้งก่อนก็อาจจะก้อนใหญ่ก็ได้นะ เนี่ย บอกจะกล่าวไปใหญ่ถึงเงิน นะ เหมือน เหมือนอะไรอ่ะอนาถบิณฑิกะนะ จะซื้อเชตวันจากเจ้าเชษเนี่ย เจ้าเชษก็บอก นะเอาเงินหรือทองเนี่ยมาปูให้เต็มผืนดินสิพื้นที่เนี่ย แล้วก็จะขายให้ นะอนาถาบอกว่าพูดอย่างเงี้ยตกลงขายใช่ไหมนะ สั่งเปิดคลังเลยนะ เอาเงินทองปูทั้งผืนดินเลย นะ อ่าพอปูปุ๊บใกล้จะหมดเปิดอีกครั้งหนึ่งอีก นะ อ่าเหลือที่อีกนิดเดียวจะเต็มแล้ว เปิดอีกครั้งหนึ่งเจ้าเชษก็บอกว่า พอละพอละ ตรงหน่อยหนึ่งเนี่ยขอถวายอ่า นะ อืม อนาถบิณฑิกะเลยไม่ได้เปิดคลังสองเลย นะ พระศาสดาตรัสต่อว่าดูก่อนอุคคะ ทรัพย์นั้นมีอยู่แลเรามิได้กล่าวว่าไม่มี แต่ทรัพย์นั้นแลเป็นของทั่วไปแก่ไฟ น้ำ พระราชา โจร ทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก ดูก่อนอุคคะ ทรัพย์เจ็ดประการนี้แล ไม่ทั่วไปแก่ไฟ น้ำ พระราชาโจรทายาท ผู้ไม่เป็นที่รัก เจ็ดประการเป็นไฉนคือ ทรัพย์คือศรัทธาหนึ่ง ศรัทธาเนี่ยจัดเป็นทรัพย์ ศีลหนึ่ง หิริหนึ่ง โอตตัปปะหนึ่ง สุตตะหนึ่ง จาคะหนึ่ง ปัญญาหนึ่ง ดูก่อนอุคะ ทรัพย์เจ็ดประการนี้แลไม่ทั่วไป แก่ไฟ น้ำ พระราชาโจรทายาทผู้ไม่เป็นที่รัก ทรัพย์คือศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญา ทรัพย์เหล่านี้มีแก่ผู้ใดเป็นหญิงหรือชายก็ตาม เป็นผู้มีทรัพย์มากในโลกอันอะไรอะไรพึงผจญไม่ได้ ในเทวดาและมนุษย์ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธาศีลความเลื่อมใสและการเห็นธรรม
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะกถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ